Núna geturðu bókað nánast allan heiminn í einum miða. Og við fylgjum þér alla leið. Icelandair.
ออกบ่ได้เลยพี่น้องเอ๋ย รถผู้ใดนี่น้อยนี่ออกบ่ได้เลยได้นี่เด้อ เป็นปัญหานี่แหละจ้าพุ่นน่ะเห็นบ่ ทโนท่วมรถ คักบ่บาดนี้โอ้
Vá, hún leggur hana þarna.
Hann getur ekki, hann, hann er þín baka kannski hann. Ekki. Sjáðu.
Ég heldur að bara sé einn í heiminum.
<laughs>
Ah.
Hann, hann, ég get ekki beygja. Ekki, hann er þín baka hérna. Hann get, hann er snúa við. โอ้ยทางเข้าบ้านเลยนี่ ถนนเข้าบ้านนะจ้านี่ ขังมาแหน่บ่บ้านนี้ ถนนเข้าบ้านไผ โอ้ย โอ้ยมาเล่น โอ้โอ้โอ้ใหญ่ยะยะใหญ่ยะยะ คักบ่บ้านนี้ เบิ่งดูเบิ่งดู ทางเข้าบ้านข่อยเด้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ยขาวจานปูนขาวจูนพูนเลย My God มวนตะไนนะ